สวัสดีครับนาอิชารบคุพร้อมยังไงครับตอนนี้ได้ลงสนามแล้วชอมมากแลวครับไปนวดกันไปนวดครับรับไนวดคนเดียวฮะเขารู้มกผมเปนวดนั่นแหละร้อเทุกคนพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยห้าสิบอนตยู่แล้วพร้อมเกินใช่เรากัน ส0 5 0พอครับเพื่อเผื่อไว้ด้วยเผื่อไว้ด้วยเจ็ดสิบสามสิบแล้วกันกอมานีแบบขอรนะคเียก็ขอกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆบอกว่ามาดูกันเยอะๆนะคะมาช่วยเชียร์ด้วยใช่ส่วนใหญ่จะจะให้เขาเตรียมตัวไม่พร้อมมากกว่าเช่นแบบพวกพาทิ้งกันแดดเตรียมของกันแดดอะไรอยเาะในสนามมันทังร้อน เนี่ยแบบผ้าเย็นอะไรอุปกรณ์ที่แบบพัดลมสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าลมมันก็ร้อนนะครับวันนี้ก็ร้อนมากๆไงทุกคนก็เซฟสุขภาพกันด้วยข้างนี้ทำปิดงานยังไงบ้างแต่ละสีเพราะว่ากอดบอนซ้อมก่อนลงสนามจริงก็คือสีฟ้าก็นำไปไหนกันไหนแล้วกดดันไม่ครับกดดันไมครับสีพีสีพีต้องมีอยู่สามคนไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ที่พี่เขาหมายถึงคือหมายถึงสีพีชนั่นเองเมื่อกี้แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปไงว่าสีฟ้าไม่ค่อยมีนักบอลก็เลยไม่ค่อยกลัวมีแต่นักมวยอะไรอย่างี้ วัดกันที่สนามกันอีกทีหนยังไงงบ้าใช่ครับแต่ใดๆก็แล้วก็คือเตะกันสนุกสนานใช่เตะกันสนุกสนานก็เซฟร่างกายกันที่สุดไม่ให้บาดเจ็บเก้าครับซึ่งจุดไฮแม็กของของงานบอลก็คือจุดโทษถ้าว่าข้าวควรจะได้แบบไปยืนตรงนั้นบ้างไหมมีกับการทีมเข้าแบบไดๆเคยเคยกับเราบ้างไหม่ได้มีแค่ซ้อมซ้อมเอาไว้มีแค่ซ้อมซ้อมยิงเอาไว้ครับผมเพื่อเพื่อหน้างานแบบฉุกเฉินเพื่อได้ยิงอะไร ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันันละครับอยากให้แตกระสุนขิงกันหน่อยว่าใครคได้ก่อนานสีฟ้าจะบสีขสีฟ้าไหมอะสีฟ้าน้อยกว่านี่สีฟ้าลอเลยครับพี่ก้าเอาพี่สอนอะสอนสอนว่ะไรพี่พี่สอนอะิงยาถามด่ไปอ่ล้วไม่ขิงแลขอให้โชคดีครับอ๋อใเจอในสนาครับเตรจอใบ้างเเเตรียมรองให้กับบ้านแน่นอนใช่ ไม่ไม่ใช่ฉันเอาอยู่บุรุษสีแต่สี่พีซมีกัปตันทีมเป็นพี่เกตครับแล้วก็มีรองกัปตันเป็นใช่ครับเพราะฉะนั้นปีที่แล้วอ่ะพี่เกตสี่พี่เกตอ่ะเป็นแชมป์อ่าใช่เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าปีเนี้ยใครจะเป็นแชมป์ก็ถ้าปีนี้พี่เกตไม่แชมป์ก็รู้แล้วว่าเป็นบอคายบอคายเองบอคายเองปีแล้วอยู่พี่บอยพี่บอยก็ไม่แชมป์ ปีนี้อยู่พี่เก์ถ้พี่เกไม่แชมป์ก็อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เฉยึ้นได้มาวันท่สามเราอยู่ปน้าเป็น้าแล้วก็ปนี้เป็นปีที่ห้าบีแ้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ห้แล้วก็ขอนทห้าบ่แล3เป็นที่รัาแล้ก็องนนไทยุ่กาสบแล้วก็ปีนี้น่ห้าสิบ่แล้วก็ปนี้็ขอให้ายู่คู่คนไทย ห้ 7, 5ห5ห้าเ0็ดหปีไปเลยครับผมครับปีนี้ก็เป็นปีที่54ยังไงก็ขอบคุณคแฟนๆทุกคนด้วยแล้วกันที่คอยสป,ปอร์ตแล้วก็สนับสนุนช่อง3นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยครับก็ปีห้าสิบสี่ของช่องสามนะครับขอให้แฟนๆทุกคนได้มีละครดีๆให้ดูเ,เรื่อยๆครับแล้วก็ขอให้เป็นสร้าง ่ดวงใจเทวคมนะครับกัละมอนแอร์นะครับผมตอนของผมชื่อตอนว่ารอจันนะครับผมวนันศุกร์สองทุ่มยี่สิบนะครับผมแล้วก็มีอีกสี่เรื่องที่เหลือด้วยของเจ ใชาปบ้าเหรอชุกเช้าอาทิตย์ครับผมชุกเช้าอาทิตย์ครับแล้วก็ต่อไปดูดับสองครับทุกสุกเสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบครับระบบแล้วเรื่องสุดท้ายครับพอนชีวันครับสุกเสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบครับดูช่องสามกดสามเปนสามดูมือถือกดสามแล้ว